มื้ออื่น หลวงพ่อจะได้ไป แสดงธรรมได้ไปเทศอยู่วัดโพธิสมภรนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน เนื่องในงานทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ105 ปี 85 พรรษาพระอุดมญาณโมลี วงเล็บหลวงปู่จันศรีจันททีโปเจ้าอาวาสวัดโพธิสมภรพระอารามหลวง ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเวลา 14:30 น.จนถึง 15:30 น.มื้ออื่นวันที่9ผู้ใด อยู่แถวเมืองอุดรได้ยินข่าวได้ยินเสียงหลวงพ่อจะไป ร่วมทำบุญ ในวันเกิดหลวงปู่ก็ไปเนอะ วันที่มื้ออื่นน่ะนะทำบุญ105 ปี แต่ว่าหลวงปู่เนี่ยเพิ่นอยู่พุ่นเนี่ย เพิ่นอยู่โรงพยาบาลจุฬาเดี๋ยวนี้ <coughs> เพิ่นนอนอยู่พุ่นเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาหรอกปีนี้ พักอยู่พุ่นได้รักษาตัวอยู่พุ่นแต่ลูกหลานก็ได้จัดงานวันเกิดถวายเพิ่นเหมือนทุกปี ที่ผ่านมา แต่หลวงพ่อก็ อาจจะไปปีสุดท้ายก็ได้นะลูกหลานเนี่ย เพราะอายุหลวงพ่อก็70 กว่าปีแล้วจะไปตะล่อนตะล่อนได้จังได แต่ลูกหลานศรัทธาญาติโยมก็อยากให้ไปนั่นแหละ อยากไปแสดงธรรมไปเทศนาว่าการ แต่หลวงพ่อเบิง สังขารเจ้าของเนี่ย สักจะอ่อนไปเรื่อยๆขึ้นกันนะ คันช่วงนี้ก็คงจะพ่อไปได้ยกมืออื่นเบิ่งมืออื่นซะก่อน อยู่เป็นมือไปคือกันได้ คันบางมือก็บ่สบายได้ คันบ่สบายจะไปได้จังไดล่ะ <coughs> เหมือนกับรถเท่าน่ะ รถเขามันห่าง รถมัน แล่นตะกุกตะกักตะกุกตะกักเนี่ยเขาจะไปแล่นในถนนได้จังได อันนี้คือกันน่ะร่างกายสังขารของเฮาก็คือกันกับรถน่ะ การว่ารถ <coughs> ร่างกายของเฮาบ่ปกติ เฮาก็ไปใช้งานบ่ได้คือกัน เอาไปออกงานบ่ได้คือกัน ออกไปแสดงธรรมบ่ได้คือกันแต่มืออื่นต้องเบิ่งซะก่อน คันพ่อไปได้หลวงพ่อก็สิไป คันไปบ่ได้ก็หลวงพ่อก็จะงดคือกันนะลูกหลานนะ <coughs> ผู้ใดไม่ลูกหลานเสียงดังเอาออกไปข้างนอกนะ อย่ามาหาอยู่แถวนี้ใหญ่จะก่อนยังคอยเอามาฟังเทศหลวงตา เดี๋ยวนี้มันยังรบกวนหมู่อยู่ มันแม่นเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยปู่ย่าตายายเห็นลูกหลานห้องแต่ได้แห้งดีใจ แต่ผู้อื่นเนี่ยได้ยินเนี่ยมันขวางหูขวางตาได้เหม็นบ่เท่าแก่ <laughs> แต่หลวงพ่อนึกว่าขวางดอกแต่รำคาญตอนนั้นน่ะย่ำเทศเสียสมาธิ เพราะนั้นลูกหลานเอาออกไปไกลๆก่อน เวลากินข้าวต้มขนมจะคอยเอาเขามาหลวงตาว่าว่าอย่างดอกย่ำกินข้าวต้มขนม ย่ำแสดงธรรมย่ำเทศเนี่ย หลวงตาต้องให้เอาเด็กหน่อยออกซะก่อน วิทยุไอ้โทรศัพท์คือกันผู้ใดมีปิดไว้ก่อน อย่าให้มีเสียง คันว่ามีเสียงขึ้นเนี่ยรีบเอาออกไปไปคุยกันอยู่ข้างนอกคนนะ มองนี่บ่แม่นมองคุยกันมองฟังธรรมมองฟังเทศ มองฟังหลวงพ่อเทศนะ มันต้องเกรงใจหมู่เด้ ไปอยู่ใส่บ่เกรงใจผู้อื่นบ่ได้เด้ ขวางเขา เห็นบ่ มาจากทางอื่นทางไกล ป้าเพื่อจะมาฟังเทศมาฟัง แนวความคิดของหลวงพ่อ พวกเฮาเพิ่นสิเว้าหยังให้ฟังฮะ พ่อขึ้นมาแล้วมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาแล้วมาคุยโว่โว่อยู่นี่ ทางที่มาผมมาจากกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามพุ่นนะ มาตะกวงตะไก่ ถึงเขาจะบดาต่อหน้าเขาก็จิดาต่อ รับหลังกันโอ้ย เอ้ยอีหาบักหาหนึ่งเป็นหยังไปหาเปิด โทรทัศน์ กำลังเพิ่นกำลังจีเทศจีบอกหยังให้ฟังอยู่มาหากวนโม ผู้จังสันก็มีคือกันมันลงไป ก็จะเว้าทางเดียวกับบ่แม่นคือกันบางคนโอ้ดีละ โทรศัพท์มันดังขึ้นว่าให้หลวงอินหลวงพ่ออินได้บอกได้ว่านะเฮาได้สบายได้กินข้าวไหวเมื่อนั้น ก็มีคือกันอีกคือกันวันลงไป พอมันหน้าจิตตังหน้าทัศนะได้มันบอกคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน เอาหลวงพ่อจะว่าเป็นภาษากลางให้ฟังนะ <coughs> อาจจะมีคนทางภาคกลางมา ฟังภาษาอีสานของเฮาอาจจะบ่ถนัดนะ <coughs> หลวงพ่อจะบอกเป็นภาษากลาง วันนี้เป็นวันที่8วันเสาร์ที่8ตุลาคมพุทธศักราช2559วันที่16ที่จะถึงเป็นวัน ออกพรรษาเป็นวันปวารณาออกพรรษา พระสงฆ์ทั้งหลาย จะออกพรรษาแล้วก็วันที่23ตุลา วัดของเราวัดป่านาคำน้อยของเราจะมีการทอดกฐินสามัคคี อย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็นเนี่ย บริษัทศิริวัฒน์ มูลนิธิศิริวัฒน์ ธนภักดี มากางเต็นท์ให้แล้วเนี่ย แต่คิดว่ากางวันนี้คงจะจบ ทำไมกางแต่หัวปีนัก เพราะว่ามีหลายเจ้า ที่จองไป เจ้าภาพก็เลยมา กางให้หลวงพ่อซะก่อนเพื่อจะได้กางที่อื่นต่อไป เพราะนั้นจึงได้กางแต่เนิ่นๆวันนี้นะ แต่ถึงยังไงก็ตามงานกฐินของพวกเราก็อย่างที่ผ่านไปทุกปีที่ผ่านมา ก็ทำแบบเรียบง่าย ไม่มีมหรสพครบงานอะไรหรอกก็ถึงเวลาแล้วก็ มาร่วมกัน ทำบุญ ไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อจตุปัจจัยก็เพื่อบำรุงวัด บำรุงพระพุทธศาสนา เหมือนกับศาสนาอื่นๆเขานะเขาก็มี พุทธศาสนาก็มีเช่นเดียวกันนั่นแหละ เพราะนั้นการสร้างบุญสร้างกุศลในหลักของพุทธศาสนานี่ พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ให้ละเว้นเพราะอานิสงส์แต่ละอย่างมันต่างกัน อานิสงส์ทาน เกิดมาพบใดชาติใดจะเป็นผู้ไม่อดไม่อยากเพราะอานิสงส์ทานเกื้อกูลหนุน อานิสงส์ศีล เมื่อเราไปอยู่นสถานที่ใดอานิสงส์ศีลคุ้มครอง จะไม่มีใครมาเบียดเบียนรังแกเราเพราะเหตุใดเพราะอานิสงส์ศีลคุ้มครอง อานิสงส์สมาธิทำให้จิตใจของเรามั่นคงจิตใจของเรามีสติสมบูรณ์ เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสติปัญญาอันนี้คืออานิสงส์แห่งสมาธิ เพราะนั้นทั้งสามอย่าง ถ้าเราไม่ทำทาน เกิดมาพบหน้าชาติหน้าอดอยาก ทำมาค้าขายหาข้าวจะกอกหม้อไม่มีหาข้าวจะกินไม่มีพวกเราเป็นยังไงลำบากไหมก็ลำบาก เกิดมาพบหน้าชาติหน้าอานิสงส์ศีลของเราไม่ดี มีแต่คนมารังแกเบียดเบียน ดีไหมก็ไม่ดี เกิดมาพบหน้าชาติหน้า เราไม่มีอานิสงส์แห่ง จิตตภาวนาเกิดมาโง่เง่าเตาตุน ไม่มีสติปัญญา การทำมาหาเลี้ยงชีพก็ไม่ทันเขา เหมือนกับพวกเราเห็น ในคนใน ประเทศชาติบ้านเมืองในกลุ่มของพวกเราก็คงจะพอให้เห็นอยู่ ในอานิสงส์แห่งการ ภาวนาไม่มีแล้วเป็นยังไง พวกเราเห็นแล้วก็ไม่สบายใจ นี้ก็เหมือนกันนั่นน่ะ ถ้าหากว่าผู้ที่มีอานิสงส์ทานอานิสงส์ศีลอานิสงส์ภาวนา เป็นเครื่องเกื้อกูลหนุนเป็นเพื่อค้ำเป็นเครื่องค้ำชู พวกเราไปเกิดณสถานที่ใดๆภพใดภูมิใดก็จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขเพราะนั้นพวกเราได้มาเกิด ในภพนี้ชาตินี้ได้มาพบพระพุทธศาสนา ได้มาพบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่าได้ให้เปล่าประโยชน์ เมื่อได้มาพบแล้วนะ พวกเราควรจะตักตวง เอาบุญกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจของพวกเรานะคณะทาญาติโยมลูกหลานทุกคน ให้พวกเราศึกษาถ้าว่าเราไปเกิดเป็นผิดที่ผิดทาง อย่างที่พวกเราทั้งหลายเคยได้เห็นในสื่อต่างๆในยุคสมัยนี้ ไม่น่าจะมีมันก็มีไม่น่าจะเกิดมันก็เกิดในต่างถิ่นต่างแดนในต่างทวีป แล้วเป็นยังไงถ้าเราไปเกิดณสถานที่แห่งนั้น มีแต่ความทุกข์ระทมในจิตใจพอเราไปใช้กรรมชั่ว เพราะนั้นพวกเราได้มาเกิดในพื้นแผ่นดินไทยได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้พบ พระเจ้าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินผู้ทรงศีลทรงธรรม ปกครองประเทศชาติบ้านเมืองมายาวนาน และก็ปกป้องพระพุทธศาสนาพวกเรานับว่าโชคดีที่มาเกิดในพื้นแผ่นดินไทย เพราะนั้น อย่าให้ความโชคดีจุดนี้นะ พัดพลากจากเราไปนะเมื่อเราตั้งตนไม่ไว้ไม่ดีนะ ถึงจะเกิดในประเทศที่ดีแต่เราเกิดมาแล้วทำความชั่วนะทำความเสียหายไม่ได้สั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจ เกิดมากับเปล่าประโยชน์เหมือนกับลิงนะ ที่มาเกิดในวัดหลวงพ่อนะ ไถ่เดือนก็มี ตัวบุ้งตัวหนอนก็มีอยู่ในวัดป่านาคำน้อยนี่นะ แต่มันก็ไม่เกิดประโยชน์มันมาเกิดอยู่มันมาเกิดที่อยู่ที่วัดป่านาคำน้อยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ประกอบคุณงามความดีอะไรเผลอๆมันจะมากัดมาฉกพระอีกต่างหากถ้าเป็นงูนะ เพราะนั้น ถึงจะมาเกิดใน วัดของเราก็ไม่ได้ทำประกอบคุณงามความดี แต่พระในวัดของเราศรัทธาญาติโยมที่มาเกี่ยวข้องได้มาบำเพ็ญกุศล ได้มารักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ ประกอบคุณงามความดีนั่งภาวนาบำเพ็ญจิตภาวนานั่นแหละเป็นประโยชน์นะ ผู้ที่มาทำประโยชน์ก็เปิดประโยชน์ที่มาเกิดแล้วไม่ได้ทำอะไรก็ไร้ค่าไร้ประโยชน์เหมือนกันนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะเรามาเกิดในพื้นแผ่นดินไทย เรามาเกิดมาแล้ว เราเกิดมาเหมือนกับเราเป็นมนุษย์ เราก็ได้ประกอบคุณงามความดี สั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจของพวกเรา อันนั้นแปลว่าไม่เสียชาติเกิดนะ เราเกิดมาแล้วก็ได้ประกอบความดี แต่ถ้าเราเกิดมาแล้วไม่ได้ประกอบความดีล่ะเปล่าประโยชน์นะคณะสัตยาญาติโยมเหมือนกับลิงข้างบางชนี ตกกระตงตกกระแตน จึงจกจิ้งเหลนที่มาเกิดใน เขตวัดของหลวงพ่ออินเนี่ยนะ วัดป่านาคำน้อยเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนี้ก็เหมือนกันเพอๆยังทำโทษอีกต่างหากเป็นงูแล้วกัดพระอีกต่างหากลักษณะอย่างนั้นอ่ะ นี้ก็เหมือนกันนะพวกเราเกิดมาในพื้นแผ่นดินไทย อย่าได้ทำตนให้ ไร้ค่าไร้ประโยชน์ประกอบคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศล การสั่งสมบุญกุศลนั่นคืออะไร ดีรู้จักไม่ดีชั่วรู้จักไม่ชั่วนะ เราต้องมองดูซะก่อนดีกับชั่วนั่นคืออะไร ถ้าเรารู้จักดีแล้วกันเนี่ยดีในหลักของพุทธศาสนาดีหนึ่งดีสองดีสามดีสี่ ดีเลิศนะดีหนึ่งดีหนึ่งก็คืออะไรประกอบสัมมาชีพ ไม่เป็นคนรกประเทศชาติไม่เป็นคนโลกโลก เป็นคนดี ประกอบสัมมาชีพมันขยันไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น ไม่เป็น นักขโมยโพยโจร สิ่งไหนที่มันไม่ดีเราจะไม่ทำเราเกิดมาในพื้นแผ่นดินไทยเราสิ่งไหนที่มันไม่ดี เราจะไม่ทำ สิ่งที่มันไม่ดีคืออะไรคือเขาจับเข้าคุกนั่นคดีไหนพวกเราคงจะรู้ใหญ่ขนาดนี้แล้ว คนที่จับเขาจับเข้าคุกนั่นคืออะไร นั่นแหละ ขึ้นไปศาลแล้วเขา พิพากษาตัดสินเข้าคุกนั่นแหละอันนั้นเราไม่ดีละ ดีนั่นคืออะไร ดีนั่นคือประกอบคุณงามความดีสัมมาชีพ รู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักพี่น้องวงศาคณาญาติ ประกอบคุณงามความดีอยู่ณสถานที่ใดมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขอันนั้นคือคนดีเกิดมาใครๆก็ต้องการอยู่ในชุมชนสังคมของพวกเรา อันนี้ดีพื้นฐานนะ ท่านดีต่อไปดีส่วนตัวเข้ามาก็เอาให้มี การให้ทาน ช่วยเหลือชุมชนสังคมอย่างที่พระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ว่าขยะวยธรรมาสังขาราอัปปมาเดนะสัมปาเดธาติ สังขารทั้งหลายร่างกายสังขารไม่เที่ยงนะลูกหลานนะเกิดแก่เจ็บตาย แต่ที่ยังไงขอให้ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ประโยชน์ตนก็คืออะไรเนี่ย ให้เป็นสัมมาชีพไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นนี่แหละ ประโยชน์ท่านก็ช่วยเหลือชุมชนสังคมสิ่งที่เราจะช่วยเหลือได้เรามีกำลังมากน้อยแค่ไหน เราช่วยวัดวาศาสนาช่วยโรงร่ำโรงเรียนช่วยโรงพยาบาล ช่วยทำอะไรให้เกิดประโยชน์ต่อ ประเทศชาติบ้านเมืองในชุมชนกลุ่มของพวกเราอันนี้คือประโยชน์ท่านนะ นี่แหละอันนี้ก็คือ การ เกิดมาแล้วต้องทำตนยังไง และก็ ปฏิบัติตนอย่างไรอย่างนั้นก็เป็นผู้มีทาน เป็นผู้มีเสียสละ เสียสละให้กับพ่อกับแม่พ่อแม่เลี้ยงดูเรามาแล้ว พ่อแม่เลี้ยงดูเรามาแล้ว เราควรจะเลี้ยงท่านตอบ ทำกิจธุระของท่านดำรงวงศกุลประพฤติตนให้สมควรควรรับทรัพย์มรดกเมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านอันนี้คือ หน้าที่ของบุตรธิดาประกอบคุณงามความดีควรสงเคราะห์อนุเคราะห์พ่อแม่ของตน และก็ควรสงเคราะห์อนุเคราะห์ ญาติของพวกเราด้วยจากนั้นก็ ดูแลพระพุทธศาสนาเป็นบ่อบุญบ่อกุศลสำหรับพวกเรา นี่แหละอันนี้คือทาน คือการเสียสละ ให้กับชุมชนสังคมให้กับครอบครัวของเรา จากนั้นก็เรื่องศีลก็รักษากายวาจาให้เรียบร้อยไม่ให้มีโทษดีขึ้นลำดับลำดับแล้วนะทีนี้นะ ตั้งแต่ดีพื้นฐานจนดีขึ้นมาจนถึงรักษาศีลนะทีนี้ สำรวมกายการไปฆ่าคนอื่นเขาเขามาฆ่าเรา ขโมยคนอื่นเขาเขามาขโมยของเรา เราไปประพฤติผิดในลูกเมียของคนอื่นเขาเขามาประพฤติผิดใน ลูกเมียสามีภรรยาของเรา การโกหกคนอื่นเขาเขามาโกหกเรา แล้วก็เราดื่มสุราขาดสติ แล้วก็ทำความเสียหาย ไปฆ่าคนอื่นเข้าไปขโมยคนอื่นเข้าไปประพฤติละลาบละล้วงในสามีภรรยาคนอื่นเข้า โกหกคนอื่นใครเข้าเพราะขาดสติเนี่ย ล้วนแล้วจะเป็นความชั่วทั้งหมด ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติศีลห้านั่น อันนี้ก็คือศีลขึ้นมาสูงขึ้นมาเรื่อยๆจากนั้นก็มาถึงด้านจิตใจอีกใจเราคิดยังไงเป็นมิจฉาทิฏฐิเราคิดยังไงเป็นสัมมาทิฏฐิ มาดูใจของตนเองอ่ะอันนี้เรื่องสมาธิแล้วนะทีนี้นะ ถ้าหากว่าคนที่ไม่เคยฝึกสมาธิจะไม่รู้นะลูกหลานนะคณะทาญาติโยมพระเณรนะจะไม่รู้ว่าตัวเองนึกคิดเรื่องอะไร ถึงจะมันจะนึกคิดตลอดทั้งวี่ทั้งวันก็เถอะก็ จับไม่ได้ เพราะเราไม่ได้มีจิตใจของเราไม่มีสมาธิ แต่เมื่อจิตใจของเรามีสมาธิจิตใจนิ่งสงบแล้วนะ แล้วก็มองใจของตนเองเดี๋ยวนี้ขณะนี้เราใจเขาเราคิดเรื่องอะไร เราคิดดีและเขาคิดชั่ว เราคิดทางบาปและเราคิดทางบุญ ใจของเราเป็นยังไงในขณะนี้เราจะเห็นได้ ด้วย ตัวของพวกเราเองเพราะอะไรเพราะใจของเราเป็นสมาธินะเพราะนั้นเรื่องศีลสมาธิทานศีลภาวนาเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆท่านนะ ในเมื่อเห็นจิตใจของเราแล้วก็นะรู้ได้เลย ใจกับกายกายกับใจเป็นอะไร มองเห็นกันได้ชัดในความรู้สึก เพราะอะไรเพราะเรื่องสมาธิเนี่ยนะเป็นเรื่องเป็นเครื่องทางฝึกจิต ฝึกจิตฝึกใจของพวกเราเพราะนั้นขอให้พวกเราลูกหลานทุกคนนะ ไปอยู่ในสถานที่ใดอยู่ในตำบลอำเภอจังหวัดไหนให้ประกอบคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจ พวกเรามีบุญกุศลเข้าสู่จิตใจแล้วเราไปในสถานที่ใดอยู่ในสถานที่ใด มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะลูกหลานนะ ถ้าหากว่าพวกเราไม่ได้ประกอบคุณงามความดีมีแต่สนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮาเผลอๆยังไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกสวรรค์มีตายแล้วสูญอีกต่างหาก พอมีอายุมากๆขึ้นมาแล้วแต่ไหน ว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงาซึมเศร้าแล้วแต่ไหนตายแล้วเปล่าเราตายแล้วจะไปที่ไหนวะ ตายแล้วสูญนะตายแล้วเกิดถ้าตายแล้วสูญไม่เป็นไร ถ้าตายแล้วเกิดเนี่ยเราไม่ได้ประกอบคุณงามความดีไม่ได้สั่งสมบุญกุศลในจิตไว้ในจิตในใจเสียเลยทำยังไง น่าใจของเราจะว้าเหว เพราะมองไปทางหน้าแล้วมืดมิดปิดตา เพราะอะไรเพราะไม่ได้ประกอบคุณงามความดีไม่เหมือนคนที่ประกอบคุณงามความดีสม่ำเสมอมาโดยตลอดนะ มาถึงเมื่อเฒ่าแก่ชรามาแล้วก็มองไปอนาคตเราทำแต่คุณงามความดีมีแต่สร้างบุญสร้างกุศลมาโดยตลอด ไม่ได้ประกอบความชั่วเสียหายอะไร ถึงเอาเถอะเมื่อข้าพเจ้าจากไปถ้ามันตายศูนย์ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เห็นเสียหายที่ตรงไหน ข้าพเจ้าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนในการเกิดมาแต่เมื่อตายแล้วเกิด ข้าพเจ้าต้องไปเกิดในสถานที่ดีแน่ๆเพราะอะไรเพราะข้าพเจ้ามีแต่ทำคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจ นี่แหละมันอุ่นใจอย่างนั้นนะคณะสัตยาญาติโยมพระเณรลูกหลานทุกคนนะ ต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรในทะเลนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา สัพพิติโย
วิวาน
ชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต ภวัต
วันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
รัตนตยานุภาเวนะ
รัตนตยเตชะสา ทุกขาโลคาพยาเวลาโสกาสันตุสุปัตตวาน อานิกาอันตรายาปีวินาสันตุอาเสสโต ชายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังวลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวา สาตวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคาลังราคันตุสาปเดวตา สัมปพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคาลังราคันตุสาปเดวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคาลังราคันตุสาปเดวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต